ยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิ
นะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติง
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมา ยธัมมะสุตังพุทธมังคลัง วิปติปติมยธัมมะสุตังพุทธมังคลัง วิปติปติหาหายะสัพพทัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ สังฆัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นุกริโยโยเมโปเตตาจตุติสาเอวัง
เดินไหมเนี่ยถ่ายใจก็ได้เดินไหม
ยังเวนิพา อัญญโภตังกัญญังปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังปิโภตังมหิเสโกเตนะเทนะพุทธเกนะมะมาปยังโยอิโตปเทสวินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโทกาเทติพุทธเกนะพุทธังสาทังป วิธินา jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu.
ใครจะไปอยู่เหรอ ให้ใครมาขยับหน่อย จะเอาแผ่นพื้น
คนละที่มือหน่อยคนละถ้วยคนละจาน นะ เดี๋ยวตอนบางสกุลก็นึกได้นึกไม่ได้อะไรก็ กรวดน้ำไปให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วกัน นะครับ ช่วยประเคนนะครับช่วยประเคนนะ
ทีเดียวจบเลย
แล้วเดี๋ยวถวาย ช่วงตอนกลางวันนี้ ถวายภัตตาหารเช้าไปแล้วก็ไหว้ นะ อนุโมทนาสาธุนะครับ มีผ้าและไม่มีผ้าขอให้โปรดตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา อิมัง บังสกุลจีวรัง อุทิสะ นิยาเทมะ นามรูปสังขารไม่เที่ยง นามรูปสังขารเป็นทุกข์ นามรูปสังขารเป็นสิ่งไม่แน่นอน ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศล ผลบุญที่ได้กระทำในวันนี้ ถวายภัตตาหารคาวหวาน พร้อมถวายพระป่า แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติทั้งหลายจงไปสู่สุคติที่ดีมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดเอายกผ้าขึ้นจบแล้วพาดบนสายโยง ขวางผ้าขวางแล้วพนมมือไว้
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อาจิรังวัสยังกายโยปัตวิงอติเสสติ จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตตังวะกะลิงครัง
เดี๋ยวเก็บถุงสายโยงก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวต้องรู้เดี๋ยว ผ้าป่าประเคนไหมเอาประเคนมาเอาอยู่กระป๋องผ้าป่ายกมา
พี่ศักดิ์ยกกระป๋องน้ำเปล่านี่เลย
ยกกระป๋องผ้าป่ามาเอาญาติอย่าเพิ่งไป ตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้มา
ยกกระป๋องน้ำเปล่ามาด้วย
กระป๋องเอายกมายกมา เอามาลูกหลานญาติพี่น้องเชิญ ครับ ก็ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญจะถวายพระป่าแล้วนะ ตั้งใจอนุโมทนาพร้อมกันนะครับพนมมือไว้พนมมือนะ อ้าว 1 2 3อนุโมทนาสาธุครับก็ขอให้ได้ เผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมด อ้าวตรวจน้ำใส่ในชื่อเลย พอเสิร์ชตรวจน้ำใส่ในถาด อ้าวทุกท่านเตรียมตัวตรวจน้ำนะรับพรพร้อมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ
ใส่ในถาดใส่ในถาดเลย นั่นแหละ ญาติทุกคนน่ะ
สาคารังเอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตั ปะฏิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
พูดเป็นความไทยดีว่า
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วิ